สวัสดีค่ะ วันนี้ J S R Group ขอเสนอผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ Top แบรนด์ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องมือช่างจากญี่ปุ่น วันนี้มาพร้อมกับประแจก๊อกแก๊ก โดยมีให้เลือกทั้งหมด สี่ รุ่นค่ะ ประแจก๊อกแก๊กข้างเดียว Ratchet Switch สามารถหมุนใช้งานได้ทั้งแบบทวนเข็มและตามเข็มนาฬิกา ตัว body ทำจากเหล็ก ซี แอล วี มีความแข็งแรงทนทาน พื้นผิวหยาบไม่ลื่นและกันสนิม ประแจก๊อกแก๊กสองข้าง Ratchet Switch สามารถปรับได้ทั้งซ้ายและขวา มีให้เลือกใช้งานทั้งหมด สามสิบสาม ขนาดตั้งแต่ สิบ มิลลิเมตรถึง สี่สิบหก มิลลิเมตร ระยะห่างของเกียร์ที่หยาบ ช่วยให้ขันได้กระชับอย่างรวดเร็ว วัสดุชุบเคลือบด้วยฟอสเฟต เหมาะสำหรับงานประกอบ งานซ่อมบำรุงอุตสาหกรรม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ประแจก๊อกแก๊กสองข้าง ลูกบล็อกยาว ratchet ในการขันมีความ smooth ทำงานได้อย่างราบรื่น Two ring สี่จุดห้า มิลลิเมตร safety ต่อการใช้งาน ตัวด้ามจับมีสีฟ้า ทำให้ง่ายต่อการมองเห็นหรือการเลือกใช้งาน เหมาะสำหรับการขันในร่องลึกของช่องและมุม สะดวกสำหรับการใช้งานกับสลักเกลียวยาว ถังรถยนต์และท่อ ประแจก๊อกแก๊กสองข้าง ลูกบล็อกสั้นและยาว หัวบล็อกมีสองขนาดในหนึ่งตัว สามารถใช้งานในที่ลึกขึ้น เหมาะสำหรับการขันในร่องลึกของช่องและมุม ลูกบล็อกยาวทำให้สามารถจับหัวน็อตได้ลึกและกระชับมากยิ่งขึ้น สามารถหมุนได้ทั้งสองข้าง หากลูกค้าสนใจสินค้า สามารถสอบถามได้ที่ Line Official at J S R Group หรือตามที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้นะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามคลิปดีๆจาก J S R Group ได้ในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ